อาทีนี้สลับมาดูทางฝากฝั่งของรัฐบาลอีกสักรอบหนึ่งนะคะ คุณจักรภพเพ็ญแข ซึ่งแว่วๆมาว่าอาจจะกลับมารับตำแหน่งโฆษกรัฐบาลนะ
อืม
แต่ก็ยังอยู่ในช่วงของการดำเนินการ
ค่ะ
ซึ่งก็ไม่รู้ว่าปลายทางแล้วท่านจะได้กลับมาเป็นนายกไหม
อืม
แต่ก็จะเห็นนะคะว่าคุณจักรภพก็เข้านอกออกในเข้าไปพูดคุยกับคุณทักษิณแล้วก็มีสายสัมพันธ์ที่ค่อนข้างดี
คือเป็นคนเดียว
นะ
อาจจะเป็นคนเดียวเลยด้วยซ้ำที่ออกมาพูดความเคลื่อนไหวของคุณทักษิณทุกครั้ง ยังอยู่ไทยนะ คุณทักษิณคิดเห็นยังไงกับเรื่องของไทยกัมพูชา
ค่ะ อืม
ไม่มีใครพูดเลยนะคะคุณจักรภพคนเดียวที่กล้าพูดว่าคุณทักษิณเนี่ยมีความคิดยังไง
มีภาพคู่
แล้วก็อยู่ในสถานะไหนตอนนี้
ค่ะ แต่ทีนี้อยากจะให้ไปฟังมุมมองของคุณจักรภพสักหน่อยนะคะ ในฐานะที่เป็นคนใกล้ชิดนะ ทั้งอดีตนายก
อืม
ทั้งนายกคนปัจจุบัน ท่านบอกว่า คือเอาจริงๆแล้วรัฐบาลตอนนี้ก็ต้องไม่ประมาท แต่ท่านก็เชื่อนะคะว่าถ้าหากว่า เอ่อ หลังจากท่านนายกเนี่ยถูก เรื่องของศาลรัฐธรรมนูญใช่ไหมคะ บอกว่าให้ยุติปฏิบัติหน้าที่ชั่วคราว ท่านก็ยังมองนะว่าคดีนี้อาจจะเป็นผลในทางบวกก็ได้ รวมถึงคดีของคุณทักษิณนะคะ
อืม
เรื่องของชั้น สิบสี่ เพราะว่าหลังจากที่ศาลท่านเรียกหลายคนเข้าไปไต่สวนเนี่ย ท่านก็รู้สึกว่าอาจจะผลออกอาจจะออกมาทางบวกก็ได้นะคะ
ค่ะ
คุณจักรภพเพ็ญแขอดีตรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ท่านให้สัมภาษณ์กับ พี พี ที วี นะคะ บอกว่าประเด็นเรื่องคดีความต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของนายกอิงแพทองธาร หรือว่าคดีของคุณทักษิณอดีตนายกรัฐมนตรีเรื่องศาลเนี่ยเราไม่สามารถไปพูดอะไรได้ล่วงหน้า แต่เท่าที่ดูจากขั้นตอนที่ผ่านมา ถือว่าดูดีค่ะ คนที่เข้ามาให้ปากคำแต่ละคนก็ยอมรับว่าเป็นเรื่องการโจมตีทางการเมือง หากพ้นเรื่องนี้ไปแล้วนะคะสำหรับคุณทักษิณก็เชื่อว่าทุกอย่างก็น่าจะดีขึ้น ส่วนเรื่องของนายกอิง ตัวเองก็หวังเช่นกันว่านายกเนี่ยจะกลับมาปฏิบัติหน้าที่ได้ดังเดิม เนื่องจากสิ่งที่เป็นข้อกล่าวหาเนี่ยมันไม่ควรจะมีมาตั้งแต่แรกแล้วก็คือเรื่องของคลิปเสียงนะคะ อย่างไรก็ตามนะคะคุณจักรภพบอกว่าคือเรามองด้วยความประมาทไม่ได้ รัฐบาลก็ต้องตั้งหลัก เพราะก็ต้องยอมรับว่าเสียงรัฐบาลขณะนี้ มันปริ่มน้ำจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องในรัฐสภาหรือว่านอกสภาค่ะ
เรื่องศาลเราคงจะไปพูดอะไรล่วงหน้าในเชิงพยากรณ์ไม่ได้นะครับแต่ว่าเท่าที่ดูจากขั้นตอนที่ผ่านมาสามวันนั้น ก็ดูดีนะครับคนที่มาให้ปากคำแต่ละท่านเนี่ยก็ยอมรับ ว่านี่คือเรื่องที่เป็นการโจมตีทางการเมือง นะครับถ้าหากเรื่องนี้ผ่านพ้นไปได้ สำหรับท่านอดีตนายกเนี่ยทุกอย่างก็น่าจะดีขึ้น เรา มองด้วยความประมาท ไม่ได้นะครับจะต้องมีความไม่ประมาทตลอดเวลารัฐบาลจะตั้งหลักอยู่บนตรงนั้นหนึ่งอย่างที่ น้องพูดว่าเสียงก็ปริ่มน้ำจริงนะครับเพราะนั้นเราก็จะไม่ประมาทงานในสภา งานนอกสภาก็ต้องระมัดระวังให้ดีว่าสิ่งที่เราหยิบขึ้นมานั้นมันตรงกับใจประชาชนและความต้องการในปัจจุบัน และข้อสามก็คือเรื่องของความชัดเจนทางการเมือง ซึ่งเราหวังว่าหลังจากที่เรากลายเป็นฝ่ายถูกกระทำ จนภาพรัฐบาลก็ดูเบลอนะครับดูไม่ชัดเนี่ยเราจะมีส่วนใช้ อำนาจรัฐที่ประชาชนมอบให้มาเนี่ยในการค่อยๆจัดระเบียบสิ่งต่างๆให้เข้าที่ได้ โดยเร็วที่สุดครับเราต้องตั้งหวังในทางที่ดีที่สุดไปก่อน
ส่วนล่าสุดนะคะหลังจากที่ท่านนายกแพทองธารท่านก็เข้าไปเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมใช่ไหมคะก็เริ่มงานวันแรกเมื่อสัปดาห์ที่แล้วคุณจักรภพก็มองว่าท่านนายกปรับตัวได้เร็วมากนะสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเกินคาดของทุกคนนะคะคือมันเหมือนกับว่ากลับมาซ้ำรอยกรณีของคุณเศรษฐาทวีสินซึ่งก็ไม่มีใครอยากจะให้เกิดขึ้น งานของกระทรวงวัฒนธรรมคุณจักรภพบอกว่าเอาจริงๆมันก็เป็นงานของรัฐบาลที่มันก็มีความสำคัญไม่แพ้กับงานอื่นนะคะโดยเฉพาะเรื่องซอฟต์พาวเวอร์ที่ท่านนายกก็นั่งเป็นประธานอยู่แล้วก็จะสามารถผลักดันผ่านกระทรวงวัฒนธรรมได้เยอะเช่นเดียวกันก็ถือว่าเป็นโอกาสทองนะคะสำหรับการทำงานส่วนกรณีที่มีผู้คนกังวลเรื่องของเสถียรภาพรัฐบาลว่าจะครบเทอมไหมนโยบายต่างๆของรัฐบาลก็ยังทำไม่เสร็จไม่ว่าจะเป็น Digital Wallet หนึ่งหมื่น บาทใช่ไหมคะ
อืม
พรบ Entertainment Complex เอายังไงจะถอนไหมจะไปต่อหรือเปล่าคุณจักรภพเชื่อว่ารัฐบาลจะผลักดันต่อไม่ว่าใครจะมานั่งหัวโต๊ะก็ตามอันนี้อาจจะหมายถึงนโยบายรวมๆนะคะว่า
ค่ะ
ว่าทางเพื่อไทยเขาก็เตรียมจะผลักดันนโยบายที่อาจจะช่วยเรียกแรงศรัทธาจากประชาชนกลับมาซึ่งอาจจะไม่ได้หมายถึง Entertainment Complex เพราะว่า
อืม
มีข่าวแว่วๆว่าอาจจะถอนและนะคะในวันที่เก้ากรกฎาคมแน่นอนว่าหากได้นำได้การนำของนายกแพทองธารนายกรัฐมนตรีกลับมาก็จะมีความต่อเนื่องแต่หากต้องมีการเปลี่ยนตัวทุกคนที่เข้ามาไม่ว่าจะเป็นรักษาการนายกรัฐมนตรีนายภูมิธรรมเวชยชัยในฐานะรักษาการนายกรัฐมนตรีก็อยู่ในรัฐมนตรีทุกชุดก็เชื่อว่าจะสามารถถ่ายทอดประสบการณ์ได้จึงมองว่าเรื่องนี้ไม่น่ากังวลมากรัฐบาลยืนยันว่าจะเดินหน้าผลักดันโครงการดีๆเหล่านี้ให้ได้มากที่สุดค่ะ
ค่ะ ค่ะ